อ่ะอ่านแล้ว เดี๋ยว เอา เฮ้ยอีกแล้วว่ะ เปิดมามันเอาเลยว่ะ โอเค
ว้าว
ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย พูดง่ายนะ
<chuckles> นานชัดนาน โอ้โหแม่งนานทุกอัน
กลิ่นมาวะ
<chuckles>
กลิ่นเริ่มมา ผมว่าใช่ละ มันเอากูแล้ว
อืม มี การ์ดให้ลุ้น <chuckles>
ได้ปะหรือว่าต้องลงไปซ่อม เฮียลงไปซ่อมวะ
อืม และ
ต้องลงไปซ่อมดิ
<chuckles> เปียบอกของจริงมาแล้วน้อง <chuckles>
<laughs> อ๋อ
บอก
กูให้กูให้มึงมาเยอะแล้วใช่ไหม <laughs> ถึงเวลาแล้วบอกว่าเจอของจริงทีนะมึง
บอกมินมินสักห้าสิบ
<laughs>
<chuckles>
This is steel made with Sherikon blacksmithing.
แม่งเอ้ยของจริงวะ
Other metals got nothing on this.
เอ้ยมันได้สิบสองอะเนี่ยผมลืมนับค้อน เดี๋ยวอีกสองทีแม่ง เนี่ยของจริงวะ เจอของจริงเข้าไปแล้วหลังจากให้มาเยอะ
Who protects our...
แม่ง
They call me a slagger with storage because I like to read. All the while they just continue being stupid.
เอ่ อ
I've never forgotten a customer,
ไหนวะ หายาก จัง
what they stored or what they said.
กลับขึ้นไปใหม่ เราเชื่อมั่นในที่เดิม สองทีสุดท้ายฮะ สามเปอร์แม่งน้อยจริงอะ
อะไรก็ว้าวอ่ะ
เราไม่เอาอันนี้เราไม่เอาอันนี้ ออฟอะไรมันก็เหมือนเดิมนะ บวกพลังโจมตีมอนแค่หนึ่ง ที่เหลือเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็บวก เอ พี มาสอง แค่แบบเท่ที่แสงออกแค่นั้นเอง เอ้ย พูดยาก แปลกๆว่ะ
ปิดวาย อุ้ย นี่คลิกสุดท้าย